บิ๊กตู่พร้อมคณะเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงจังหวัดยะลาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมออกเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพไปเป็นประธานเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ท่าอากาศยานเบตงจังหวัดยะลา ณ อาคารที่พักผู้โดยสารท่าอากาศยานเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยนายกรัฐมนตรีได้ถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหาร และได้รับมอบภาพวาดสีน้ำรูปเครื่องบินเที่ยวบินปฐมฤกษ์ โดยนายกรัฐมนตรีจะเยี่ยมชมท่าอากาศยานนานาชาติเบตง และนิทรรศการโอท็อปจังหวัดยะลา พร้อมพบปะกลุ่มตัวแทนชาวยะลา และมอบถุงกำลังใจให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดยะลาที่ประสบอุทกภัยสำหรับสนามบินเบตงมีพื้นที่ประมาณ 7,000 ตารางเมตร รองรับผู้โดยสารในชั่วโมงเร่งด่วนได้ประมาณ 300 คนต่อชั่วโมง และรองรับผู้โดยสารได้กว่า 800,000 คนต่อปี รันเวย์มีขนาดความยาว 1,800 เมตร รองรับได้เฉพาะอากาศยานขนาดเล็ก ทั้งนี้การสร้างสนามบินเบตง เพื่อแก้ไขปัญหาการเดินทางสู่อำเภอเบตง ที่มีสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชันไม่สะดวกต่อการเดินทาง ให้สัญจรไปมาได้สะดวกปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ และการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ ภายหลังเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพในเวลา 16:45 น.